กราบสวัสดีงามๆครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับวันนี้นายหัวมหาชัยครับพาท่านมาชม ดอกไม้แพรเซี่ยงไฮ้หรือคุณนายตื่นสายครับให้ดูกันครับว่าตอนนี้นะครับดอกกำลังออกแบบนี้แล้วครับความสวยความงามนั้นบังเกิดแล้วครับที่สวนของนายหัวครับ นะความสวยของไม้ชนิดนี้ครับเลี้ยงง่ายนะครับฤดูนี้เป็นฤดูการเพาะปลูกครับฤดูร้อนนะไม้ชนิดนี้ชอบครับชอบแสงแดดแบบนี้เลยครับยิ่งแดดแรงครับเขายิ่งชอบนะครับการดูแลก็ไม่ยุ่งยากครับกับไม้ชนิดนี้นะครับเขามีหลากหลายสีแน่นอนครับกับ แพรเซี่ยงไฮ้นะครับนี่ครับตอนนี้นะเห็นไหมตาดอกเขากำลังออกนะครับแล้วเขาจะออกดอกตลอดเวลาครับไม่ต้องกลัวครับว่าเลี้ยงไปแล้วไม่ออกดอกนะฮะเพราะถ้าเขาออกแล้วเนี่ยเขาออกตลอดเลยครับเห็นไหมครับตุ่มๆนี่คือตาดอกเขาหมดเลยครับวิธีการเลี้ยงไม่ยุ่งยากครับอ่ามามามาใครยังไม่เคยฟังนายหัววันนี้นายหัวจะพูดให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับเพราะฤดูนี้เป็นฤดูฤดูการเพาะปลูกนะคุณนายตื่นสายแพรเซี่ยงไฮ้ครับในหน้าร้อนนี้ครับตั้งแต่ หน้าหนาวมานะครับจนถึงหน้าร้อนเนี่ยครับเป็นฤดูกาลของเขาจริงๆนะครับ ก็นี่ครับ เราก็ปลูกอย่างนี้ครับการปักนะปักชำเนี่ยห่างกันเล็กน้อยฮะแล้วแต่ฮะทีก็ไม่เป็นไรนะปลูกเสียบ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 ไปเลยครับ เพราะว่าไม้ชนิดนี้เขาเจริญเติบโตง่ายโตไวนะครับใช้เวลาประมาณสามสิบกว่าวันเนี่ยดอกเริ่มออกนะครับนี่ของนายหัวประมาณสี่สิบห้าวันนะครับดอกก็เลยออกเยอะขนาดนี้พอห้าสิบวันเขาจะออกเต็มนะพออีกหกสิบวันเนี่ยยิ่งเยอะกว่านี้อีกครับ สวยงามแบบนี้ครับแล้วเขาจะแผ่กระจายไปกับดินนะครับแต่ก้านดอกเห็นไหมครับดอกเขาจะชูขึ้นครับใครมีที่หน้าบ้านลานหน้าบ้านครับปลูกแบบนี้เลยครับเนี่ยของเราเป็นสวนแบบนี้เลยครับให้ดูเลยครับ แล้วเขามีหลากสีครับสีแดงเนี่ยเห็นไหมครับแดงสดใสใครที่ชอบสายแดงนะก็ปลูกหรือไม่ก็ปลูกแบบผสมประสานไปก็ได้ครับความสวยความงาม ของไม้เนี่ย สวยจริงๆนะครับกิ่งพันธุ์ก็ใหญ่ๆนะสวยงามครับแล้วก็การดูแลไม่ยุ่งยากครับรดน้ำไปเลยครับสำหรับแพรเซี่ยงไฮ้รดน้ำเต็มที่ละเลงน้ำครับเขาชอบน้ำนะครับเขาชอบน้ำแล้วก็ชอบแดด แหมเหมือนจะขัดกันยังไงนายหัวทั้งน้ำทั้งแดดเอาสักอย่างได้ไหมไม่ได้ไม่ได้เอาน้ำเอาแดดแต่เขาไม่ชอบร่มนะถ้าอยู่ในร่มทั้งวันเนี่ยเขาไม่ออกดอกให้คุณนะคุณต้องให้โดนแดดด้วยนะครับ ถ้าหากอยู่ในร่มทำยังไงนายหัวเนี่ยร่มครึ่งวันนะได้ครับได้ได้ก็ใช้ปุ๋ยช่วยเอานะครับไป พอครบสามสิบวันนะสามสิบห้าวันเนี่ยไปบอกที่ร้านครับเอาปุ๋ยบำรุงดอกบอกเขาอย่างนี้เลยครับ ที่มีตัวกลางสูงสูงยิ่งสูงเท่าไหร่ยิ่งดีนะเอามาพ่นครับมาฉีดนะแบบฉีดเนี่ยจะเห็นผลไวนะครับแต่ถ้าแบบโรยโคนเนี่ยจะเห็นผลช้าหน่อย แล้วแต่ครับว่าเหมือนเราครับกินอาหารทางปากกับทางสายยางเนี่ยมันผิดกันนะ อาหารลงท้องเหมือนกันแต่ถ้ากินทางปากเนี่ยอ้วนอ้วน <laughs> เพราะว่าบางทีมันห้ามใจไม่ได้นะครับ เราก็ต้องให้ปุ๋ยนะฮะทางใบนะครับ เพราะว่าใบเขาเยอะเนี่ยฮะโอกาสการกินเขาเยอะกว่าทางรากรากนี่กว่าขึ้นกระบวนการมาอีกเยอะ <laughs> ในหัวเยอะ <laughs> นะครับนี่ให้ดูเลยครับว่าสีสันมากมายขนาดนี้ครับใครที่สนใจนะครับก็ตามเบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับแล้วการดูแลนะครับเหมือนที่บอกครับให้น้ำละเลงเลยไปเลยครับเขาชอบน้ำถ้าเขาขาดน้ำเนี่ยเขาจะแห้งนะครับเราต้องให้น้ำนะครับเราต้องให้น้ำหมายถึงว่ารดน้ำปกตินี่แหละครับรดน้ำปกติถามว่าเอ้ยถ้าฉันไม่อยู่บ้านสักวันสองวันเขาจะเป็นอะไรไหมนายหัวไม่เป็นไรนะครับไม่มีปัญหาเลยแต่ถ้าหากเป็นอาทิตย์ครับถึงจะแห้งเพราะไม้ชนิดนี้ครับเป็นไม้ที่ทนแล้งนะครับทนฝนสำหรับแพรเซี่ยงไฮ้เนี่ย ปลูกไปจะไม่ผิดหวังครับแล้วยิ่งแดดนะครับหลายคนนั้นไปไว้ที่ขอบบ่อขอบสระหรือรั้วหน้าบ้านนะครับที่มีแดดจ้าๆเนี่ยบางทีกลัวโอ้ยไม้ฉันจะโดนแดดไม่ต้องกลัวเลยครับสำหรับแพรเซี่ยงไฮ้นะเขาชอบแดดไว้ให้แดดจ้าเท่าไหร่ยิ่งดีครับหน้าร้อนแบบนี้ครับแนะนำเลยครับถึงจะมีแดดลำไรก็จริงครับแต่ในเมื่อว่าเป็นหน้าร้อนครับปลูกยังไงก็ดอกออกครับ เพราะความสวยของไม้เนี่ยมันมีครับดอกของเขานี่ช่อเขาจะชูขึ้นนะครับ ถึงแม้เขาจะเป็น ไม้คลุมดินนะครับแต่ว่าดอกเห็นไหมครับจะชูขึ้นด้านบนหมดเลยครับเพราะว่าดอกนี้ต้องไปรับแสงและคราวนี้ครับพอรับแสงเนี่ยทำให้เห็นแต่ดอกครับนี่ถ้าหากว่าบานเต็มที่จริงๆนะครับเราจะไม่เห็นกิ่งก้านแบบนี้นะฮะเขาจะมีแต่ดอกหมดเลยครับทั้งแปลงเลยสวยไหมครับถ้าไปอยู่บ้านเรานะครับนี่นายหัวมาให้ดูครับแหมน้องพึ่งก็มาครับนี่ครับสีนี้ก็งามครับก็มีครับตอนนี้ประมาณยี่สิบกว่าสีนะครับยี่สิบกว่าสีเราขายแค่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นครับหนึ่งร้อยบาทนะค่าจัดส่งก็หกสิบบาทนะครับ หนึ่งถึงสองกิโลนะเพราะว่าค่าขนส่งโอ้ยนายหัวมันแพงไปหรือเปล่าค่าขนส่งอ๋อเอาที่สบายใจครับเพราะค่าขนส่งนายหัวไปส่งทุกทีเข้าเนื้อทุกทีนะใครที่เห็นใจนายหัวก็ขอบคุณหลายๆนะครับคนที่เข้าใจนะครับแต่นี่ครับความสวยความงามนี่เราอยากให้เห็นอยากให้ไปปลูกกันทุกบ้านนะครับช่วงหน้าแล้งหน้านี้นะครับเหมาะเลยครับเหมาะเลย นะครับถามว่าหน้าฝนปลูกได้ไหมปลูกได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าคุมน้ำหน่อยนะครับสำหรับคุณนายตื่นสายแต่แพรเซี่ยงไฮ้อย่างนี้ครับคุณปลูกเถอะหน้าไหนก็ไม่มีปัญหานะครับเต็มที่เลยนะ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ <laughs> นะครับเราก็อยู่กันแบบครอบครัวนะครับก็คุยเล่นคุยหัวไปบ้างนะสำหรับนายหัวนี่ก็ยินดีนะครับที่จะดูแลทุกคนนะครับในเรื่องของต้นไม้ดอกไม้แบบนี้ครับมีดอกไม้ใหม่ๆมานายหัวก็จะบอกนะครับว่า ควรจะเลี้ยงแบบไหนนะครับ เหมือนแบบนี้ครับ คุณเลี้ยงไปเลยครับ เขาขึ้นได้ทุกสภาพดิน ในหัวดินนั้นเขาขึ้นไหมดินนี้เขาขึ้นไหม ขึ้นหมดครับ แพรเซี่ยงไฮ้เนี่ยไม่จำกัดนะฮะ เพราะเขาเป็นไม้ที่ขึ้นง่ายครับ ขอให้มีน้ำให้เขานะฮะ เขาก็แตกรากได้ไวครับ ประมาณ สองสาม วันเนี่ยรากก็เต็มแล้วเนี่ย ข้อดีของการปลูกไม้ชนิดนี้ครับ โอกาสตายเนี่ยน้อยมากนะครับ คนที่ปลูกแพรเซี่ยงไฮ้ตายเนี่ยยากนะครับ ยากยากถึงแม้ปลูกไม่เป็นเนี่ยเราก็ยังปลูกติดนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับว่าเขาจะตาย ปลูกง่ายครับ เห็นไหมฮะ ตาดอกที่เป็นตุ่มๆนี้คือตาดอกนะครับ คือเขาพร้อมที่จะแตกขึ้นมาตลอดเวลา แล้วกิ่งก้านสาขาเนี่ยเขาจะแตกออกแขนงไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องห่วงครับ ว่าเขาจะไม่แตกให้เรานะมันแตกครับ ขอแค่ว่าเราให้น้ำให้ปุ๋ยเหมือนที่นายหัวบอกครับ การใส่ปุ๋ยนะครับ ในช่วงแรกเนี่ยเราก็อาจจะถ้ามีขี้วัวนะครับ ขี้วัวขี้ควายขี้อะไรก็แล้วแต่ครับ ใส่ไปเลยครับ ไม่มีปัญหาแล้วปัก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 เสียบไปเลยครับ ให้มัน เต็มพื้นที่นะครับ พอว่าเสียบแล้วเนี่ย เราก็ รดน้ำครับ รดน้ำให้ชุ่มไปเลยครับ วันแรกนะ วันที่สองเราก็รดอีกครับ รด ปกติทั่วไปนะครับ พอให้น้ำให้อะไรเนี่ยผ่านไป สิบห้า วันครับ คราวนี้ครับ เราถ้ามีปุ๋ยคอกก็ให้ปุ๋ยคอกอีกครับ แต่ถ้ามีไม่มีปุ๋ยคอกครับ เราก็หาบัวรดน้ำนะครับ ใส่ปุ๋ยเคมีนะครับ ให้เป็นปุ๋ยบำรุงลำต้นนะครับ ก็คือสูตร สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ นะ ตัวนี้เพื่อที่จะให้ลำต้นมันใหญ่โตนะครับ เราก็รดไปอีกครับ รดน้ำนะ ใส่ฝักบัวรดน้ำให้เขา เพื่อที่อะไรครับ ให้ลำต้นเขาขยายนะครับ แล้วรดตอนไหนดีล่ะนายหัว ถ้าฉันจะให้ปุ๋ยเนี่ย ฉันไม่รู้จะให้ตอนไหนดี ที่ดีที่สุดนะครับ ก็คือหลังห้าโมงเย็นนะครับ ก็สามารถให้น้ำได้นะครับ หรือไม่ก็หกโมงเช้าถึงเจ็ดโมงนะฮะ ก่อนหกโมงเช้าก็ได้นะครับ ทำไมนายหัวต้องให้เวลานี้ เวลาให้ตอนแดดเนี่ย เพราะว่าปุ๋ยชนิดนี้เนี่ยเขาจะทำให้ใบเขาเหี่ยวได้นะครับ ผมเนี่ยเวลาฉีดเนี่ยผมจะให้ช่วงบ่ายนะครับ เพราะกลางคืนเนี่ย เอ่อ เขาได้ไม่โดนแดดนะ ใบไม่เหี่ยว เช้ามาเขาก็สดชื่นนะครับ อ๋อ แล้วเขาบอกว่ามันจะกินอาหารตอนกลางวันใช่ไหมนายหัว มันก็ประมาณนั้นแหละครับที่รู้มาครับ แต่ผมฉีดกลางคืนประจำนะ แล้วแต่ครับว่าเราจะให้ตอนไหนนะครับ ก็ให้ได้นะ แต่ถ้าตอนแดดแรงไม่ควรนะครับ เพราะว่าปุ๋ยเนี่ยทำให้ ไม้ของเรามีปัญหาได้นะครับ ในระหว่างแดดนะ อ่ะ โอเคนะครับ ตามนั้นเลยว่าเราจะให้ เขาอย่างไรนะครับ สำหรับอาหารทางใบนะ ส่วนทางโคนนะครับ ทางโคนนี่คุณโรยไปเลยครับ ตอนไหนก็ได้ไม่มีปัญหาครับ เพราะว่าเขาค่อยๆซึมกินขึ้นมาครับ ถ้าคุณจะให้สูตรเสมอครับ เอ่อ สิบหก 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 สิบห้า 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 ไม่ใช่ใบหวยนะ <laughs> ก็ให้ตอนไหนก็ได้นะครับสำหรับปุ๋ยทาง รากนะครับก็หว่านได้เลยไม่มีปัญหาครับแต่ถ้าหากว่าเป็นปุ๋ยทางใบเนี่ยก็ต้องให้ช่วงเช้าหรือไม่ก็ช่วงบ่ายนะครับที่ไม่โดนแดด แค่นี้ครับไม้เราก็จะสวยนะถ้าเราเลี้ยงถูกวิธีเหมือนที่นายหัวบอกนะครับการให้ปุ๋ยให้อะไรเนี่ยก็มีวิธีการให้เหมือนกันนะครับวิธีการดูแลนายหัวก็บอกไปแล้วครับว่า รดน้ำอย่างเดียวครับก็ให้ปุ๋ยแค่นี้ครับไม่ต้องไปตัดไปแต่งอะไรเขานะครับเพราะนี่เขาจะแผ่ไปเองเลยครับยิ่งรดน้ำเนี่ยเขากินน้ำนะแพรเซี่ยงไฮ้เนี่ยเขาน้ำเยอะแต่คุณนายตื่นสายเหมือนที่บอกครับว่าเวลา ก่อนออกดอกเนี่ยคุณให้น้ำไปเลยครับไม่มีปัญหาครับแต่พอเขาออกแล้วนะครับดูว่าลำต้นเขาทึบๆหนาๆแน่นๆแล้วเนี่ยคุณพรมๆน้ำเอาก็พอรดแบบผ่านๆนะครับนั่นคือคุณนายตื่นสายแต่แพรเซี่ยงไฮ้อย่างนี้คุณละเลงน้ำยิ่งละเลงน้ำเนี่ยเขายิ่งแตกนะครับก็ความสวยความงามของไม้ชนิดนี้เลี้ยงไม่ยากนะครับเลี้ยงไม่ยากยี่สิบกว่าสีใครที่สนใจก็กิ้งกลางตามนายหัวด้านบนนี้เลยครับใครที่คิดว่านี่เป็นประโยชน์นะครับขอบคุณครับสำหรับการกดแชร์ให้นายหัวนะครับแล้วก็ติดตามนายหัวมาโดยตลอดขอบคุณทุกคนนะครับแม่เฒ่าพ่อเฒ่านะที่ดูแลนายหัวมาโดยดีตลอดนะครับขอบคุณในการสั่งซื้อกิ่งพันธุ์จากนายหัวครับวันนี้นายหัวต้องไปแล้วครับสวัสดีครับ